ตอนที่ 1 วันที่ธงเดิมถูกลดลง เวียงจันทน์ปลายเดือนพฤศจิกายน ค.ศ. 1975 เสียงฝีเท้าทหารถูกย่ำลงบนพื้นซีเมนต์หน้าพระราชวังอย่างสม่ำเสมอเหมือนกลองที่ไม่ต้องการจังหวะสวยงามแต่ต้องการให้คนทั้งเมืองได้ยินว่ายุคหนึ่งกำลังสิ้นสุดลง บนชั้นสองของอาคารไม้สักที่ติดกับพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าสิงสาวงชัยประทับนิ่ง บนโต๊ะเบื้องหน้ามีเอกสารสั้นๆเพียงหนึ่งฉบับ แต่คำในนั้นมีน้ำหนักมากกว่าพระแท่นและราชลัญจกรทั้งแผ่นดิน ด้านล่างกำแพงวัง มีผู้คนบางส่วนยืนดูอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงโห่ร้องไม่มีเสียงต่อต้าน มีเพียงความเข้าใจที่ปะปนกับความไม่รู้อยู่ในดวงตาของพวกเขา บางคนรู้ว่านี่คือจุดจบ บางคนไม่รู้ว่ากำลังยืนอยู่ในฉากประวัติศาสตร์ เวลาเหมือนเดินช้ากว่าปกติ พระหัตถ์ที่เคยทรงลงพระปรมาภิไธยเพื่อแต่งตั้งนายกราชทูตหรือพระราชบัญญัติ วันนี้ต้องลงพระปรมาภิไธยเพื่อยกเลิกราชของตัวเอง ขณะปลายปากกาแตะกระดาษ ไม่มีใครในห้องกล้าสูดลมหายใจแรง คนทั้งเมืองทั้งประเทศอาจไม่ได้ยินเสียงหมึก แต่เสียงนั้นดังพอที่จะสะท้านทั้งราชวงศ์ที่ยืนต่อเนื่องมาหลายร้อยปี เมื่อพระปรมาภิไธยเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิวัติยกเอกสารขึ้น สายตาของเขามิใช่สายตาคนที่เกลียดแต่คือสายตาคนที่เชื่อว่าประวัติศาสตร์ต้องเปลี่ยนทิศ เย็นวันนั้น ธงเดิมของราชอาณาจักรถูกลดลง แทนด้วยธงใหม่ของสาธารณรัฐ เสียงลมที่พัดผ่านลานพระราชวังกลายเป็นเสียงประกาศที่ไม่ต้องการพิธี ราชอาณาจักรลาวจบลงในวันเดียว แต่กว่ามันจะจบต้องใช้เวลาสั่งสมเกือบ3 ศตวรรษ และการล่มสลายนั้นไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นหิมะแรกที่กดทับมาหลายฤดูจนยอดหลังคาอดีตยอมทรุดตัวลงเงียบๆ